เราจะคุ้นปากว่าห่างกันสักพักเอออันเนี้ยมัน
อือๆ ๆ ๆ
healthy กับความรักจริงๆป่ะ
ไม่อยากให้เอาช่วงเวลาเนี้ยไปใช้ในการที่จะไปสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น
ไอ้ใจเราหลังจากเลิกกันแล้วอ่ะเราต้องเจออะไรบ้างพอเราเจอความสัมพันธ์ที่คนเก่าเขาทำไว้ดีมากๆเนี่ยแล้วเราบอกว่าเราไม่สามารถ
อืม อืม
move on ได้สักทีอ่ะ
อืม ๆ
อันนั้นน่ะมันเป็นแค่ประโยคปลอบใจตัวเราเองหรือว่ามันเป็นมันเป็นเพราะอะไร
อืม ๆ ประโยคเนี้ยครับ มันเหมือนกับเป็นการปกป้อง หรือว่าป้องกันตัวเองไม่ให้ตัวเองไปพบเจอกับคนใหม่ ๆ ที่อาจจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดเหมือนในอดีตก็ได้
ตั้งใจที่จะลืมใครสักคนเนี่ยทำไมมันยากยาก
อืมอืม
เออทำไมมันลืมไม่ได้สักทีอะ
เวลาเราอะครับต้องการที่จะลืมเรื่องอะไรบางอย่าง หรือต้องการไม่คิดถึงอะไรบางอย่างอะครับ มันกลับให้ผลในทางตรงกันข้าม
เจ็บไม่จำทนเป็น
อืม
เขากลับมาทีเราก็แบบว่าได้เขาขอโทษได้เขามาง้อดอกไม้ได้เขาเลี้ยงข้าวอุ้ยชอบ
อืม อื ม <chuckles>
ได้
อาๆ
เออไม่จำสักทีว่าสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ไปหาคนอื่นอีก
ๆ อืม อือฮึ ๆ
อันอันนี้เรียกว่าเราเสพติดความเจ็บปวดป่ะ Help Me Please Podcast วันนี้ที่จริงอยากจะชวนตุ้ยคุยเรื่องความรักก็คือพี่อยากรู้ว่าการที่เราเลิกลาแต่ไม่เลิกรัก
อา อืม
ไอ้การที่เขากลับมาเนี่ยแล้วเราเนี่ยพร้อมจะกลับไปหาเขาเสมอเลยเนี่ยมันแบบมัน healthy กับเราไหมวะหรือมันดีกับเราเปล่าหรือมัน
อือ ๆ ๆ ๆ
ความสัมพันธ์แบบเนี้ยมัน toxic มากน้อยแค่ไหน
อืม
อย่างแรกที่อยากรู้คือการที่เรามีความสัมพันธ์แบบที่อาจจะไม่ได้รักกันแล้วตอนนี้แล้วเราใช้วิธีที่ค่อยๆ
อืม อือ ๆ
fade ห่างกันออกไปหรือที่แบบเราจะคุ้นปากว่าห่างกันสักพักเอออันเนี้ยมัน
อือๆ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ ๆ
healthy กับความรักจริงๆป่ะ
อืม จริง ๆ การห่างกันสักพักอะครับ หรือว่าการเว้นระยะห่างเนี่ย จริง ๆแล้วมันช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์ได้จริง
อืม
ๆ แต่ทั้งเนี้ยครับ มันต้องมีปัจจัยอื่น ๆ รวมถึงการทำข้อตกลงต่าง ๆ ร่วมกันด้วยครับ
อืม
มันถึงจะได้ผล ซึ่งไอ้เรื่องข้อตกลงอะครับ หลัก ๆ ที่ผมอยากจะให้แต่ละฝ่ายหรือทั้งคู่อะครับ พิจารณาร่วมกันจะมีทั้งหมด สาม อย่าง
อือฮึ
โดยอย่างแรกครับ ก็คือในเรื่องของเหตุผล ก่อนที่จะห่างกันสักพักอะครับ ผมอยากให้ทั้ง สอง ฝ่าย แต่ละฝ่ายเนี่ยตกลงกันให้ชัดเจนว่า การที่เราใช้เวลาในการห่างกันสักพักเนี่ย เราใช้มันไปเพื่อที่จะทบทวนปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ทบทวนตัวเอง ทบทวนอีกฝ่าย รวมถึงคิดหาวิธีการแก้ปัญหาในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเราใช้เวลาช่วงนี้อะครับ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าหลีกเลี่ยงปัญหาที่มัน ก กำลังเผชิญอยู่ไปแค่แบบนั้น อื ดังนั้นก็เลยอยากจะต้อง make sure เรื่องของเหตุผลกันให้ดีๆทั้งสองฝ่าย
อืม
แต่ จุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือว่า ไม่อยากให้เอาช่วงเวลาเนี่ยไปใช้ในการที่จะไปสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นเพราะว่าการห่างกันมันไม่ใช่การที่เราจะไปมันไม่ใช่การเลิกกันแต่มันคือการที่เราห่างกันเพื่อที่จะไปทบทวนปัญหาดังนั้นหากว่าเราเอาช่วงเวลานี้ไปใช้ในการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้กับคนอื่นมันก็จะยิ่งมีแต่การทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยิ่งแย่ลงไปเท่านั้นนะครับมันยิ่งทำไปทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจของแต่ละฝ่ายและยิ่งทำให้การฟื้นฟูความสัมพันธ์เนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
ต่อไปครับก็คือเป็นเรื่องของระยะเวลา
อืม
คือระยะเวลานะครับผมอยากให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันให้ชัดเจนครับว่า ทั้งสองฝ่ายจะห่างกันเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ดี
อืม
ซึ่งตัวเลขตรงนี้ครับมันไม่ได้มีตายตัวแต่จาก นักจิตวิทยาหลายๆท่านนะครับเขาแนะนำว่าอยากให้เป็นสักประมาณสัก สองสัปดาห์จนถึงสามเดือนเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปแล้วก็นอกจากนี้เองทั้งสองฝ่ายก็ควรที่จะต้องตกลงกันด้วยว่า เราจะกลับมาพูดคุยหรือรีเฟล็กหลังจากที่เราได้ห่างกันไปแล้ววันไหนดีเพื่อที่ว่าเราจะได้มาตกลงกันว่าในท้ายที่สุดแล้วเราจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์ซึ่ง ไอการที่เราจะมาพูดเคลียร์ในท้ายที่สุดเนี่ยครับก็จะเป็นตัวตัดสินว่า เราจะไปต่อไหมในความสัมพันธ์ข้อที่สามเป็นเรื่องของการสื่อสารกันครับ
ข้อตกลง
การที่เราแยกกันมัน healthy เนาะเหมือนอย่างที่พี่เฉียบถามมาเบื้องต้นนะครับ
อืม
บางทีเนาะการห่างกันเนี่ยมันอาจจะต้องมีการสื่อสารเข้าไปด้วยเพราะว่าการที่เราห่างกันนะครับมันอาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลในความสัมพันธ์ได้ ว่าเอ๊ะถ้าห่างกันไปแล้วแล้วฉันจะอยู่ยังไงล่ะแล้วฉันจะคุยกับใครหรือมันอาจจะทำให้ความใกล้ชิดในความสัมพันธ์เนี่ยมันลดลงได้ด้วยดังนั้นหากว่าเรามีการตกลงกันว่าเราจะยังสื่อสารกันอยู่บ้างสักช่วงระยะเวลาหนึ่งยกตัวอย่างเช่นสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะสัปดาห์ละครั้งครั้งละหนึ่งชั่วโมงอาจจะติดต่อกันผ่านทางโทรศัพท์ก็ได้หรือไปพบเจอกันในร้านอาหารอะไรอย่างนี้มันก็จะช่วยทำให้ความใกล้ชิดในความสัมพันธ์มันไม่ลดลงและยังทำให้การห่างกันเนี่ยหรือการเว้นระยะห่างเนี่ยมันยังคง healthy ได้อยู่อืม
หลังจากที่ตุ้ยบอกพี่ว่ามันมีระยะเวลามันมี condition
อืมอืม อืมอืม
หนึ่งสองสามแล้วคราวเนี้ย
อืม
พอคนเรามันไปต่อกันไม่ได้อะมันเลิกกันไปแล้วอะ
อืมอืม อืม
ไอ้ใจเราหลังจากเลิกกันแล้วอะเราต้องเจออะไรบ้าง
อืม อืมตรงนี้เนาะคนที่อาจจะมีประสบการณ์ทางด้านการเลิกรากันก็อาจจะตอบได้อืมอย่างเช่นลองให้พี่เฉียบลองตอบสิพี่เฉียบส่วนตัวพี่เฉียบคิดว่าพี่เฉียบจะรู้สึกยังไงบ้าง
มันเหงาอะเนาะ
อืมอืมอื
<laughs> คนเรามันก็เหงาอะเนาะเออวันวันหนึ่งแบบ
ม อ่า
คนที่เราเคยคุยด้วยทุกวัน
อืมอืม
คนที่เราเคยเจออยู่ทุกวันมันหายไป
อืมอืม
เออ หรือบางบางทีเอาตรงๆก็คือ อ่ะเพิ่งโดน ghost มาอย่างเงี้ย
อืมๆ
เรากำลังคุยกับคนคนนี้อยู่กำลัง in love กำลังแบบเอยอยาก
อือๆๆ
take care เขาในวันเนี้ยแล้วเขาเลิกไปก็ก็โหวงๆนะ
อืม อื มๆ
เออแต่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่พี่เจอหรือคนอื่นก็เจอเหมือนกัน
อืมอื ม อืมอา
หรือ คนที่เข้ามาเขาต้องเจออะไรบ้าง
อืม อันนี้ก็เป็นคำตอบจาก
ในทางจิตวิทยามีปะ
อันนี้ก็เป็นคำตอบจากประสบการณ์เนาะ แต่ถ้าเดี๋ยวเรามาดูในเชิงของงานวิจัยทางด้านจิตวิทยาครับ จริง ๆ แล้วเขาพบว่าการเลิกรากันน่ะครับ มันส่งผลกระทบต่อจิตใจหลัก ๆ สอง อาการด้วยกัน คืออย่างแรกครับก็จะเป็นอาการในเรื่องของความเศร้า
อืม
แล้วก็อย่างที่ สอง จะเป็นเรื่องของความวิตกกังวล โดยในเรื่องของความเศร้าครับ มันก็อาจจะแสดงออกมาในลักษณะของความทุกข์ทรมานใจ ความรู้สึกของความไม่สบายใจ หรือความรู้สึกว่าหมดความสนใจในชีวิต หมดแรงจูงใจในการใช้ชีวิต อะไรอย่างงี้ ก็มีได้บ้าง ส่วนในเรื่องของอาการความวิตกกังวลเนี่ย มันก็จะอาจจะแสดงออกมาในลักษณะของความรู้สึกตึงเครียด ความรู้สึกตื่นตระหนก หรือความรู้สึกหวาดกลัวก็เป็นไปได้ครับผม แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจากการเลิกรากันแตกต่างกันไป ได้รับความรุนแรงแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่าง ๆ ครับผมอืม
อืมก็แปลว่ามันเป็นเคส by เคสมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอเหมือนกันหรือทุกคนที่จะรู้สึกเหมือนกัน
ใช่ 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 มันก็อาจจะมีปัจจัยในเรื่องของสาเหตุของการบอกเลิก อะไรอย่างงี้ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
หรือสาเหตุ หรืออาจจะมาจากปัจจัยทางด้านของระยะเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กับคนนั้นก็ได้ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ
อืม
ไอ้ความทุกข์ใจเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นน่ะครับ มันก็มักจะค่อย ๆ ดีขึ้นภายในอาจจะหลักสัปดาห์ หลัก เดือน หรือจากงานวิจัยบอกว่าบางทีก็อาจจะไม่เกิน หนึ่ง ปีด้วยซ้ำ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลครับผม
ไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งปี
อืม
ทำไงดีอ่ะโดนโกสมาสองปียังรู้สึกโหวงอยู่เลยอ่ะ
<chuckles> อา ๆ ๆ
ใจยังหาใหม่ไม่ได้สักทีแล้วคราวเนี้ย
อื อ ๆ
อัดแชร์อย่างของพี่เองคือ
อืม
พอเราเจอคนคนหนึ่งที่เข้ามากับเราแล้วอะ แล้วเขาทำไว้ดีมากๆเลยอะเขาอยู่กับเราแล้วแบบโห
อือ ๆ
ทุกอย่าง
อา
perfect perfectly จะใช้คำเนี้ยแล้ว ใจ เหมือนมันอยากเริ่มใหม่นะ
อือ ๆ ๆ
แต่มันไม่สามารถ move on ไปได้สักทีพอเราเจอความสัมพันธ์ที่คนเก่าเขาทำไว้ดี
อืม อืม
มากๆเนี่ยแล้วเราบอกว่าเราไม่สามารถ move on ได้สักที
อืม ๆ
อันนั้นน่ะมันเป็นแค่ประโยคปลอบใจตัวเราเองหรือว่ามันเป็นมันเป็นเพราะอะไร
อือ ๆ อืม จริง ๆ ถ้าเกิดว่าในมุมมองส่วนตัวของผมเนาะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้ง สอง ด้านเลย ก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ถ้าเกิดว่าคนเก่าของเราเนี่ยเขาทำไว้ดีจริง ๆ อย่างเช่นเขาใจดีกับเรา
ครับ
หรือว่าเขาอาจจะ
อื ม
ดูแล เทกแคร์ เราดี คุณลักษณะดี ๆ ของแฟนเก่าเหล่านั้นน่ะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้เราสร้างความคาดหวังขึ้นมา หรือกลายมาเป็นมาตรฐานในใจของเราที่ทำให้ เวลาเราพบเจอคนใหม่ ๆ แล้ว คนใหม่ ๆ เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่า ส่งผลทำให้คุณลักษณะดี
อืม
ๆ เหล่านั้นของคนเก่าของเราครับ กลายเป็นจุดอ้างอิงที่ตัวเราเองยากที่จะลืม ใช่ อะไรอย่างงั้น แต่ ในอีกด้านหนึ่งมันก็อาจจะเป็นประโยคปลอบใจก็ได้ที่อาจจะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองว่า
อ่า
อ่ะการที่เราคิดกับตัวเองว่าเอ๊ะเขาเนี่ยก็ดูเป็นเขาเองก็เป็นคนดีนะมันเหมือนกับเป็นการที่เราพยายามบอกกับตัวเองครับว่าการที่เราเลือกตัดสินใจที่จะอยู่กับเขาก่อนที่จะเลิกกันจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ตัดสินใจผิดนะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกที่เราคบกันเขาก็เป็นคนดีจริงๆเขาก็มีลักษณะดีๆจริงๆมันเหมือนมันเหมือนกับเป็นการบอกกับตัวเองว่าการที่ฉันตัดสินใจไปเนี่ยฉันไม่ได้เลือกคนไม่ดีนะหรือในอีกด้านนึงมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับกลไกในการป้องกันตัวเองเวลาที่เราคิดกับตัวเองอะครับว่าเอ๊ะเขาทำไว้ดีแล้วฉันเลยไม่สามารถไปหาคนอื่นได้ครับประโยคเนี้ยครับมันเหมือนกับเป็นการป้องกันตัวเองไม่ให้ตัวเองไปพบเจอกับคนใหม่ๆที่อาจจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดเหมือนในอดีตก็ได้ดังนั้นความคิดเหล่านี้มันเลยเหมือนเป็นตัวที่ฉุดเราไว้ไม่ให้เราไปพบเจอคนใหม่ๆอืมดังนั้นมันเลยเป็นไปได้หลายแง่เลยครับอืมแล้วแต่คนเลยใช่
พี่มีความสงสัยอย่างหนึ่งอันนี้เกิดจากตัวเอง experience ที่เพิ่งเจอมาก็คือเพิ่งย้ายไปอยู่ที่ที่หนึ่งที่เป็น
อืมอืม อืม
ละแวกบ้านแฟนเก่า
อืม
เออเราเลิกกันไปนานมากห้าปีหกปีแต่คือทุก experience ที่เกิดขึ้นหรือทุก moment ที่เกิดขึ้นยังแบบยังจำเขาได้เสมออย่างเงี้ยแล้วพอย้ายกลับไปเดือนแรกคือแบบน้ำตาไหล
อืม
อยู่ดีก็คิดถึงขึ้นมา
อืม
เลยแบบสงสัยว่าทำไมทำไมการที่แบบเราจะอยากลืมใครสักคนหนึ่งหรือเราแบบตั้งใจที่จะลืมใครสักคนเนี่ยทำไมมันยากยาก
อืม อืม อืมอืม
เออทำไมมันลืมไม่ได้สักทีอะ
อืมอืม
ทำไงให้มันลืมได้
อืมถ้าเกิดว่าสำหรับคำถามนี้เนาะในทางจิตวิทยามันก็อาจจะอธิบายได้ด้วยทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งนะครับโดยในทฤษฎีนั้นเนี่ยมันชื่อว่า Ironic Process Theory หรือถ้าเกิดว่าแปลภาษาไทยตรงตัวเลยมันคือทฤษฎีกระบวนการคิดย้อนแย้งนะครับโดยทฤษฎีเนี่ยเขาอธิบายไว้ว่าเวลาเราอะครับต้องการที่จะลืมเรื่องอะไรบางอย่างหรือต้องการไม่คิดถึงอะไรบางอย่างครับมันกลับให้ผลในทางตรงกันข้ามคือมันกลับทำให้เรื่องนั้นนะครับมันยิ่งชัดเจนมากขึ้นในสมองอืมซึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนในการอธิบายทฤษฎีนี้ครับที่เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือถ้าสมมุตินะผมให้พี่เฉียบในหนึ่งนาทีนี้ห้ามคิดถึงหมีขาว
อ่ะไม่ได้ละ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยคนส่วนใหญ่อะครับเมื่อผมสั่งคำสั่งนี้ไปอะครับคนส่วนใหญ่ที่มักจะพบก็คือมักจะมีหมีขาวภาพหมีขาว
อ่า
pop up ขึ้นมาในสมอง
อ่า
อืมซึ่งมันก็อาจจะอธิบายในเชิงความสัมพันธ์ได้ก็คือตัวเราเองอะครับในการที่เราพยายามที่จะบอกกับตัวเองว่าพยายามลืมคนนี้ซะพยายามไม่ต้องคิดถึงเขาสมองครับมันพยายามยิ่งไปกระตุ้นความทรงจำหรือความคิดหรือความรู้สึกต่างๆเกี่ยวกับคนเก่าและมันยิ่งทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นนะครับมันยิ่งเด่นชัดมากขึ้นในสมองมันเลยทำให้บางทีครับความทรงจำเหล่านั้นมันเลยยิ่งยากที่จะลืมมากขึ้นไปอีก
แปลว่า ทำยังไงก็จะไม่ลืมถ้าตั้งใจที่จะลืม
อา ใช่
เออพอเรามีคนใหม่เข้ามาในชีวิตแล้วอะ เราอยากจะเริ่มต้นใหม่อะเรา
อืม
เราไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้สักทีเพราะว่าเรามัวแต่เอาคนใหม่เนี่ยไปเปรียบเทียบคนเก่าอยู่ตลอดเวลา
อืมๆ อืม ๆ
มันไม่อยากเปรียบเทียบ
อืม
มัน อยากจะ move on แต่แม้เขาทำอะไรมามันก็แบบว่า
อืม
เนี่ย
อืม
พี่เขาทำไว้โคตรดีเลย
อืม
ทำไมแบบ เธอไม่
อืม
ซื้อข้าวให้ทำไมเธอไม่เลี้ยงข้าวทำไมอันเนี้ยแบบเธอไม่ไปด้วยทั้งที่เขาก็ไปได้อะเธอก็ว่างนี่ทำไมอ่ะ
อืม อืม อือๆ
เออ
ๆ ๆ ๆ ๆ
อย่างเงี้ยมันมันเกิดการเปรียบเทียบตลอดเวลาต่อให้บางทีเราไม่พูดออกมามันก็จะเปรียบเทียบแบบเหมือนเสียงในหัวของเราที่แบบว่า
อือๆ อือ ๆ
ทำไมวะทำไมแค่นี้ทำให้ไม่ได้ทำไมแค่นี้แบบ
อืม อืม
ช่วยเราหน่อยไม่ได้คนนั้นเขายังทำได้เลยทำทำยังไงให้เราหยุดเปรียบเทียบได้สักที
อืม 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 ๆ สำหรับผมนะ อันดับแรกเลยคือหากว่าเราอะครับเลือกตัดสินใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ๆ กับคนอื่น หรือพบเจอคนใหม่ ๆ กับคนอื่น เราอะครับต้องบอกกับตัวเองให้ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นว่า แต่ละคน มีคุณสมบัติหรือมีลักษณะต่าง ๆ ที่แตกต่างกัน และมี ค จุดดีและจุดเสียที่แตกต่างกันไป และเราต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้ หากว่าเราตั้งใจที่อยากจะ move on ไปพบเจอกับคนอื่น ๆ ดังนั้นอันดับแรกเลยก่อนที่เราจะก้าวไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่น หรือก่อนที่เราจะไปพบเจอคนใหม่ เราต้องตีกับตัวเองให้แตกก่อนว่า ฉันต้องบอกกับตัวเองว่า ฉันพบเจอ กำลังจะไปเจอกับคนใหม่ที่ เขาเองอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ แต่ฉันพร้อมที่จะเปิดรับความสัมพันธ์เหล่านั้น โดยที่ไม่เอาเรื่องของคนเก่ามาเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ใหม่ ๆ ในอนาคต อืม
อืม ยากอยู่นะ
<chuckles>
ไม่ไม่ไม่ใช่ยากกับการที่จะต้องแบบ make take care เขาหรือแบบพยายามจะแบบไม่ judging เขาให้เหมือนคนเก่านะยากตีตัวเองเนี่ยแหละเพราะทุกวันนี้ก็ยังคุยกับตัวเองไม่รู้เรื่อง
อืม อื มๆ อืมๆ อาๆ
เออ
ๆ ๆ
เออแล้วแบบไอ้การที่แบบเราเป็นคนที่ เจ็บ แล้วไม่จำ
อืม
หรืออาขอขอแบบคำที่ใช้พูดกับเพื่อนแล้วกันเนาะ
อา
เจ็บไม่จำ ทนเป็นควายอยู่นั่นแหละเออฝูงแม่งัวน้อยทั้งหลาย
อาๆ ๆ อือ ๆ ๆ ๆ
เขากลับมาก็พร้อมจะแบบกินหญ้าซ้ำอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ไอ้การที่เราแบบ เจ็บแล้วไม่จำสักทีเนี่ยไอ้อาการแบบเนี้ยมันมันถือว่าแบบ
อืม
เราเสพติดความเจ็บปวดป่ะ เพราะว่าเขากลับมาทีเราก็แบบว่า
อืม
ได้เขาขอโทษได้เขามาง้อดอกไม้ได้เขาเลี้ยงข้าวอุ้ยชอบ
อืม อื ม <chuckles>
ได้เออไม่จำสักทีว่าสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ไปหาคนอื่นอีกแล้ว
อา ๆๆอืม <chuckles>
อันอันนี้เรียกว่าเราเสพติดความเจ็บปวดป่ะ
จริง ๆ เรื่องของการ อาการเช่นเนี้ยอะครับเนาะ จริง ๆ มันอาจจะ ถ้าบอกตรง ๆ ว่าเสพติดความเจ็บปวดไหม มันอาจจะตอบตรง ๆ ว่าเป็นหรือเปล่าอาจจะยาก แต่จริง ๆ แล้วมันมีพื้นฐานมาจากกระบวนการทางด้านร่างกายของเราอะครับ อืม มันเป็นพื้นฐานที่เราถูกพัฒนามาจาก มาจาก การวิวัฒนาการของเราอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าการที่เรารักใครสักคนน่ะครับ สมองมันจะหลั่งสารเคมีที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขหรือรู้สึกดี ส่งผลทำให้เรามองว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจหรือว่าเป็นรางวัลสำหรับเรา แต่ทีนี้ ปัญหามันคือเวลาเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ที่ไม่มั่นคงอะครับ บางทีเราได้รับความรักความเอาใจใส่ แต่บางทีเรากลับถูกเมินเฉย ถูกห่างเหินหรือถูกเล่นกับใจ ตรงเนี้ยครับสมองมันเลยยิ่งโหยหาความรู้สึกที่เราจะได้กลับมาได้รับความรักอีกครั้ง เพราะว่าสมองมันจำไปแล้วว่า เอ๊ะ จากคนเนี้ยฉันเคยได้รับสารเคมีที่ทำให้ฉันมีความสุขนะ แม้ว่าเขาจะทำให้ฉันเจ็บก็ตาม ส่งผลทำให้ในท้ายที่สุดอะครับ แม้ว่าเราเองจะรู้นะว่าเขาทำให้เราเจ็บ แต่เราก็ยังหลุดพ้นไม่ได้ เพราะว่าสมองมันจำไปแล้วว่า แม้ว่าเขาจะทำให้เราเจ็บจริง ๆ แต่เราเองก็เคยได้รับรางวัลหรือเคยได้รับความรักที่ทำให้เรารู้สึกดีเหมือนกัน
อุ๊ย
อืม ส่งผลทำให้มันเลยยิ่งยากที่จะปลดออกจากความสัมพันธ์นี้แน่นอนมันทำให้เรารู้สึกดี แต่ ในท้ายที่สุดอะครับ มันอาจจะทำให้เรายังคงอยู่ในวงจรเดิมๆที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเราอยู่ก็ได้ อืม
ภาพที่ขึ้นมาในหัวเมื่อกี้คือ ไอ้เจ้าหมาน้อย ที่กำลังโดนฝึก
<chuckles> อาๆ
แล้วพอแบบกัดรองเท้าปุ๊บอะโดนตีเสร็จแล้วให้ขนมโอ้เก่งจังเลยเอาไม่กัดรองเท้าแล้วสุดท้ายพรุ่งนี้กัดใหม่โดนตีใหม่ให้ขนมอีกอ้าว
อือๆ ๆ อืม อืม <chuckles> อืม
ความสัมพันธ์แบบใดความสัมพันธ์แบบหมาน้อย
หรือจริงๆมันอาจจะอธิบายได้ด้วยอีกทฤษฎีหนึ่งของ จิตวิทยาก็ได้นะครับ ก็คือมันมีทฤษฎีหนึ่งที่ชื่อว่า cognitive dissonance เนาะ ทฤษฎีนี้ครับบอกว่าเวลาเรามีความคิดที่มัน เอ่อ ขัดแย้งกันในสมองครับ มันจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ และสมองจะพยายามหาทางจัดการความขัดแย้งเหล่านั้น อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
อืม
สมมุติเนาะผมเนี่ยต้องการลดลดน้ำหนัก แต่วันเนี้ยผมเผลอกินเค้กไปหนึ่งชิ้น
อืม
ตอนเนี้ยมันเกิดความคิดขัดแย้งเข้ามาในหัวสองความคิดแล้วก็คือผมต้องการลดน้ำหนัก กับอย่างที่สองก็คือแต่ผมกินเค้กไปแล้วหนึ่งชิ้น ซึ่งสองความคิดเนี่ยครับมันขัดแย้งกัน ส่งผลทำให้สมองของเราครับมันไม่ชอบ มันเลยพยายามหาเหตุผลหรือหาข้ออ้างอะไรต่างๆเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดี อย่างเช่นผมอาจจะให้ข้ออ้างกับตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกกินวันนี้พรุ่งนี้ค่อยเริ่มต้นใหม่ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดี ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะฮะ ลึกๆในใจเราก็คงคิดแหละว่าคนเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกเจ็บนะ แต่ในอีกด้านนึงครับมันก็มีความคิดอีกด้านนึงที่มันบอกกับตัวเองว่าแต่ฉันรักเขาอะเออซึ่งสองความคิดเนี่ยครับมันขัดแย้งกันใช่ไหม
อ่าฮะ
สมองมันเลยพยายามที่จะหาข้ออ้างหรือเหตุผลต่างๆเพื่อทำให้เรารู้สึกดีโดยการบอกว่า แม้ว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกเจ็บ แต่ การที่เขากลับมาหาเราแบบนี้มันก็แปลว่าเขาก็รักเราอะดิ หรือ
อ๋อ
แม้ว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกเจ็บ แต่การที่เขากลับมาหาแบบนี้ อาจจะหมายความว่าเขาปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อกลายเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็ได้ อืม แน่นอนมันทำให้เรารู้สึกดี แต่มันก็อาจจะทำให้เรายังคงอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เพื่อนหรือคนรอบข้างของเราเนี่ย อาจจะเป็น อาจจะด่าเราอยู่ก็ได้ อืม มันทำให้เรายังคงอยู่กับความสัมพันธ์แบบนั้นต่อไป
อ่า อันอันนี้คือแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ด่า
ใช่ <chuckles> แค่ยกตัวอย่าง
ไม่ไม่ไม่ได้ด่าพี่เนาะอ๋อโอเคโอเค
<chuckles> แค่ยกตัวอย่าง แค่ยกตัวอย่าง
ถ้าเราไม่สามารถ move on ออกจากความสัมพันธ์นี้ได้สักทีอะมันรักเขาจนแบบมันหาทางออกไม่ได้เหมือนอยู่ในเขาวงกต
อือ ๆ
จนลืมไปว่าเราลืมรักตัวเองไปเลยเราไม่ได้ใส่ใจกับตัวเองเลยอย่างเงี้ยเราแล้ววันนี้เรารู้ตัวละ
อืม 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 ๆ
เพื่อนบอกละคนอื่นบอกละ
อือ ๆ ๆ
เออนักจิตบอกละ
<chuckles>
แต่แบบอืมมันก็ยังสักทีมันมีวิธีไหนไหมหรือมันมีกระบวนการไหนไหมหรือ
อืม อืม อืม
วิธีการสร้างอะไรก็ได้ให้เตือนตัวพี่เองว่า
อืมอืม
มึงออกมาเหอะอย่างเงี้ยมันมีวิธีเหล่านั้นบ้างไหม
อื ม อืม งั้นผมขอ <tsk> คิดว่าผมขอให้วิธีเบื้องต้นสัก ห้า วิธีแล้วกันเนาะ เป็นวิธี
ห้าวิธีโอเคขอกระดาษ
<laughs> เป็นวิธีที่ง่าย ๆ และคิดว่าทุกคนน่าจะใช้ได้นะครับ ก็คือวิธีแรกเลย
อ่าฮะ
ก็คือในเรื่องของ เป็นวิธีของการยอมรับอารมณ์ ยอมรับความรู้สึก หรือยอมรับความทรงจำต่าง ๆ ที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าจากงานวิจัยอะครับ เขาพบว่าการที่เรารับรู้ถึงอารมณ์ ความรู้สึก หรือการที่เรากลับไปนึกถึงคนเก่า ๆ นั้น แล้วก็ยอมรับมันเนี่ยครับ มันจะช่วยหรือว่ามันส่งเสริมทำให้เราเนี่ยมีสุขภาวะจิตที่ดีขึ้นได้ ดังนั้นอันดับแรกไม่ต้องกดดันตัวเองในการที่จะให้ตัวเองเนี่ยเลิกหายจากความทุกข์สักที ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกมีความทุกข์ มีความเศร้า หรือมีความรู้สึกเสียใจ เพราะว่ามันเป็นกลไกทางธรรมชาติของร่างกายเราที่เราจะพบเจอเวลาที่เราพบเจอกับการสูญเสีย
อ่าฮะ
อืม ดังนั้นครับ ไม่เป็นไรเลยให้เวลาตัวเอง แล้วก็ยอมรับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ยอมรับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นก่อนเป็นอันดับแรก
อืม
อืม อันที่สองก็คือเราในช่วงเวลาหลังจากเลิกกันนะครับ เราควรที่จะหันกลับมาดูแลตัวเอง
อืม
ทำกิจกรรมอะไรก็ได้เลยครับ ที่มันเป็นการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับให้เพียงพอ กินอาหารที่ดี หรือ อ่า อาจจะไปออกกำลังกายก็ได้อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็นอกจากนี้ควรหากิจกรรมอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึกกลับมามีคุณค่าอีกครั้ง หรือกลับมารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นในแต่ละวันยกตัวอย่างเช่น
อืม
อาจจะไปทำกิจกรรมอาสาอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือ อ่า ทำงานอดิเรก แล้วก็อาจจะทำการเรียนรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อน เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ครับ อืม
ก็คือเรียกง่ายว่าพออยู่กับตัวเองก็ให้ดูแลตัวเองแล้วหา
อืม ใช่
experience อื่นๆ
ใช่ๆอืม
ให้ตัวเองเพื่อที่จะได้ลืมเขาไปได้และหันกลับมามองตัวเองได้อะ
ๆ ใช่ ใช่ อืม
วิธีที่สาม
วิธีที่ สาม ครับ ก็คือการลดหรือ ช การลดหรือการลดการเช็กที่จะไปติดต่อคนเก่า อืม ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คนมักจะทำ และมันมักจะทำให้ตัวเองเกิดความรู้สึกเจ็บปวดเกิดขึ้น
ทำได้
แต่ แต่อย่างไรก็ตามครับ ตรงเนี้ยมันค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าการที่เราไปเช็กเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อ Social Media ต่าง ๆ หรือเรา เรายังมีสิ่งเร้าบางอย่าง อย่างเช่น ของขวัญที่เขาให้มา อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเรามักจะไปสถานที่ที่เราชอบไปกับเขา อะไรอย่างเงี้ย สิ่งเหล่าเนี้ยครับมันจะไปกระตุ้นความทรงจำ แล้วก็ความรู้สึกเก่า ๆ ส่งผลทำให้มันเป็นไปได้ยากที่มันจะไปลดความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นหลังจากการเลิกกัน ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ช่วงแรก ๆ อยากให้ลดสิ่งเร้าที่เกี่ยวข้องกับคนเก่าก่อนในช่วงแรกครับ อืม
ทำไงเราอยู่บ้านด้วยกันมาห้าปี
อืม
คำคำถามที่ตอบยากจะบอกให้ซื้อบ้านใหม่อ่ะอาจจะยังไม่ได้อ่ะวิธีที่สี่มันคืออะไร
อา อืม อา วิธีที่ สี่ ก็คือการที่เราครับต้องกลับไปเข้าไปอยู่ในสังคมของเรา เช่น การกลับไปพูดคุยกับเพื่อนหรือกับครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะว่างานวิจัยครับเขาบอกว่าการได้รับการสนับสนุนทางจิตใจจากสังคมเนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกับการที่เราจะมีสุขภาวะทางจิตที่ดีจริง ๆ ดังนั้นการที่เราได้ทำกิจกรรมกับคนที่เรารักเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ แล้วก็เพื่อน ๆ ทั้งหลายนะครับเนาะ ที่อาจจะเคยมีประสบการณ์กินรับประทานอาหารมา ก็อาจจะช่วยเข้าใจเพื่อนนิดหนึ่งเนาะ ที่เพื่อนอาจจะเขา เพื่อนเขาอาจจะทำอย่างนั้น แต่ว่าพอที่เขาเลิกกับแฟนแล้ว เราอาจจะต้องเข้าใจนิดหนึ่งในการที่ดึงเขากลับมาอยู่ในกับความสัมพันธ์กับเพื่อน เพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าการที่เขาได้อยู่กับเพื่อนเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกดีจริง ๆ ไม่ต้องไปเนรเทศเขาออก หาว่าเขามีการตัดสินใจก่อนหน้านั้น
ก็คือแนะนำว่าให้กลับไปสู่สังคม่
ใช แล้วก็
ให้กลับแบบออกไปข้างนอกบ้างอย่าหมกตัวให้เพื่อนด่าบ้าง
ให้เพื่อนๆอืม ให้เพื่อน ๆ โอบกอดรับกลับเข้ามาบ้าง
อ๋อ
อะไรอย่างงั้นครับ
<laughs> เป็นการแบบให้ความรักเอออะถ้ามันให้ไม่ได้
อืม
วิธีที่ห้า
วิธีที่ ห้า ในกรณีวิธีที่ ห้า เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า เอฟเฟกต์จากการเลิกราเนี่ย
อืม
มันรุนแรงมาก ๆ จนถึงขั้นมันมากระทบชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่น มันทำให้เราเนี่ยตื่น มันทำให้เราไม่อยากตื่นไปทำอะไรเลย หรือมันทำให้เราไม่สามารถตื่นไปโรงเรียน ไปทำงานเหมือนอย่างปกติที่เราเคยทำได้ อย่างเนี้ยครับ อยากแนะนำว่า อยากให้ไปพบหรือไปพูดคุยกับบุคลากรทางการแพทย์จะดีกว่า
พี่อยากให้ตุ้ยฝากถึงใครก็ตามที่ยังไม่สามารถ
อืม
move on ออกจากวงโคจรนี้ได้ทำยังไงดีเออฝากถึงเขาหน่อยให้กำลังใจเขานิดนึง
อื ม อืม แน่นอนเนาะว่าหลังจากที่เรา เลิกกับคนที่เรารักไปหรือมีความสัมพันธ์ด้วยนานๆครับเราอาจจะมีความรู้สึกทางลบเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือว่าไม่เป็นไรเลยปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นและที่สำคัญคือ อย่าลืมหันกลับมาดูแลตัวเองเพราะว่าการกลับมารักตัวเองถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เราสร้างความรักที่ดีในอนาคตได้อีกครั้งครับผม
Help Me Please Podcast.